น้องกลับบ้านแล้วลูก
อย่าเอาออกผ้าออกให้ร้อน ไม่ชอบ ไม่ชอบร้อน
น้องมาถึงบ้านแล้วหอ ร้อนร้อน มาดูน้องลูก มาดูใกล้ๆ ดูน้องลูก น้องเบบีเบบี
ตึงตังตึงตังไปเลย
นั่นนั่นยิ้มเลย ยิ้มดูดิ
เออ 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 ใช่ป่ะ โอ้ย คนนี้คนนี้โอ้บ่นี่เปียกบวนว่าตลอด
ยา
อันนี้เปียกบวนว่า
อุ้ยย่าอุ้มแล้วย่าอุ้มแล้ว
นี่แหละ พ่อกันกระดอกกระเดียมนั่นล่ะ
ย่าอุ้มน้องแล้ว
โอ้ย
ไอ้ว่าเปียกบวนว่าตลอด เนี่ย
คนนี้อยาก คนนี้อยากอุ้มด้วย
นี่เลย ที่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมขาเล็ก
นี่มาดูดิ อุ้ย
โอ้
ทำไมตอนเห็นในกล้องขาโคตรใหญ่เลย
น้องขาวจั๊วเลยลูก
ขาวกว่าแนนนี่
นี่ น้องขาวกว่าแนนนี่อีก เปิดพัดลม เปิดพัดลม เปิดพัดลม
ผื่นเต็มเลย
เบอร์
ตีนเนี้ยคือลืมอยู่ดี เนี้ยคือลืม
เอ้าไปนอนที่นอนน้อง <laughs> เอ้า เอ้า นี่เบบีเบบีมาดูเบบีก่อน เอาไปนอนอันนี้ไปนอนด้วย
ชอบย่านะ ย่าอุ้มไม่ร้องเลย
เบย
ปากดี
ปากแดง
ปากแดง
น้องปากแดงลูก
ชื่อน้องตั้งชื่อให้ใหม่ชื่อน้องปากแดง
น้องร้องแล้ว นี่นิวนี่ ออกมามา ให้น้องนอนเร็วเร็วเร็ว นอนปี นอนปีอะไรของน้องให้น้องนอน ร้องแล้วร้องแล้ว เบอ
เป็นหน่อยหน่อยเออเออเออ
เบอร์ร้องแล้ว
อย่าหยิบเท้า
เล่นอะไร มาเล่นกับน้องเร็ว
ย่าเป็นมือเป็นหลับเลย อันนี้